เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาขนมจีนที่สตูลกินกันนะคะ ขนมจีนเส้นสดสวนลุงลีค่ะ ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านขนมจีนเส้นสดสวนลุงลีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปข้างในกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูน้ำแกงกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง มีแกงอะไรบ้างคะ มีแกงกะทิเขียวหวาน ไตปลา แล้วก็น้ำยาป่านะคะ อันนี้เป็นแกงส้มนะคะ
แล้วก็จะมีน้ำยาป่าค่ะ มีแกงไตปลานะคะ
แกงมีหลากหลายเลยนะคะ ตอนนี้กลิ่นหอมตีเข้าจมูกมากค่ะ อันนี้แกงเขียวหวานใช่ไหมคะ
เขียวหวานจะมีเขียวหวานกับไอ้ลูกชิ้นปลา
ค่ะ เขียวหวานลูกชิ้นปลาไก่ค่ะ
ไก่ไก่ ปลาครับ
หอมมากนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปทานที่โต๊ะกันค่ะ ขนมจีนของเรามาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักเครื่องเคียงที่เขาให้มานะคะ ก็จะมีหลายอย่างเลย มีไข่ต้มให้เราด้วยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ วันนี้เราสั่งเป็นขนมจีน
อ่าชุดใหญ่
หนึ่งกิโลชุดใหญ่เลยนะคะ ต้องทานให้หมดนะคะวันนี้
ชุดใหญ่นี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
ชุดใหญ่ทั้งหมดนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ในนี้รวมน้ำแกงหรือยัง
รวมน้ำแกงอ่าสี่อย่าง
รวมน้ำแกงสี่อย่างมีอะไรบ้างคะ
อ่าก็คือแกงน้ำยากะทิ
มีน้ำยากะทิค่ะ
อ่าแกงไก่
เขียวหวานไก่ค่ะ
อ่าไตปลา
ไตปลานะคะ
แล้วก็น้ำยาป่า
น้ำยาป่าค่ะ
ก็คือหนึ่งชุดเนี่ยให้เราเลือกน้ำยาได้สี่อย่าง
อ๋อหนึ่งเซตก็คือเลือกน้ำยาได้สี่อย่างนะคะ
แต่ว่าอันนี้คือ
อันนี้เป็นเมนูพิเศษนะคะ ตรงนี้พี่ๆเขาใจดีมากค่ะ เขาให้เราชิมนะคะ จะเป็นแกงส้มของสูตรทางสตูลเขานะคะ จะเป็นแกงส้มเนื้อปลาบดไหม
ให้เอาเนื้อปลาไปบด
เอาเนื้อปลาไปบดนะคะ
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง
เป็นสูตรเด็ดของทางสตูลเขานะคะ แล้วก็มีเป็นผัก อ่า เป็นผักเครื่องเคียง
อีกชุดหนึ่ง
อีกชุดหนึ่งนะคะของเรา โอเค เดี๋ยวเราจะมาทานกันค่ะ มาค่ะ เสิร์ฟขนมจีนค่ะ เส้นขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะ
ตัวขนมจีนของเขาอร่อยดีนะคะ เส้นนุ่มดีค่ะ ส่วนตัวน้ำแกงทุกแกงเลย เข้มข้นจัดจ้าน ไม่ว่าจะเป็นแกงเขียวหวาน แกงไตปลา แกงกะทิ หรือว่าน้ำยาป่านะคะ ดีทุกแกงค่ะ ตัวแกงไตปลาก็จะมีรสเผ็ดนะคะ สมกับเป็นแกงใต้ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบรสเผ็ดก็จะแนะนำเป็นแกงเขียวหวานไก่หรือแกงน้ำยากะทินะคะ หรือใครจะทานผสมผสมกันก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาสั่งขนมหวานกันนะคะ
อันนี้เป็นฟักทองเชื่อมค่ะ
ฟักทองเชื่อมนะคะ
ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำ
เหนียวเปียกลำไย
ข้าวเหนียวเปียกลำไยนะคะ
สาคูมะพร้าวอ่อน
สาคูมะพร้าวอ่อนค่ะ
ข้าวโพดบวช
ข้าวโพดบวชนะคะ
ก็ ลอดช่องจ้ะ
ลอดช่องน้ำกะทิค่ะ เอาเป็นลอดช่อง ลอดช่องที่หนึ่ง แล้วก็ เอาสาคูมะพร้าวอ่อนค่ะ
ตัวเส้นลอดช่องเขาดูมีความน่ากินนะคะ ส่วนตัวน้ำกะทิก็มีความหอมค่ะ แล้วก็รสชาติน้ำกะทิเขามีความพอดีไม่หวานเกินไปค่ะ นี่จะเป็นเมนูสาคูมะพร้าวอ่อนนะคะ วันนี้เราขอใส่น้ำแข็งนะคะ นี่นะคะ ตัวสาคูเขาจะดูมีความอ่อนๆนุ่มๆอ่ะ แล้วก็จะมีตัวเนื้อมะพร้าวด้วยนะคะ สีสวยด้วยค่ะ ตัวสาคูมันมีความนุ่ม กินกับน้ำกะทิที่มีความหอมมันกลมกล่อมมันเข้ากัน แล้วใส่น้ำแข็งมันจะได้ความเย็น มันจะช่วยเพิ่มอรรถรสในการกินนะคะ
มาทานกันได้นะคะ ขนมจีนสวนลุงลีค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆนะคะ